สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ก๊อกนิวนะครับ มาที่ร้านขายต้นไม้ของน้องนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ มาเจอนี่เลยครับท่านผู้ชม สวยงามมากอลังการมาก สวัสดีครับ นี่แม่ค้าครับ นี่เรามาชมเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่
ฮกหลง
ฮกหลงนะ ถ้าใครไม่รู้จักนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะตอนนี้เพราะว่าเป็นกระแสมากๆนะครับฮกหลงคือบอนสีอีกชนิดหนึ่ง
จ้ะ <laughs> แม่นมันเป็น
ที่ขึ้นชื่อแล้วก็หลายๆ คนตามหานะครับกอนี้กอใหญ่มากนะครับ ท่านผู้ชม อันดับแรกเรามาชมกันก่อนเลยนะครับ
อืม
ฮกหลงกอนี้ปลูกมากี่ปีแล้วนะครับนี่
ห้า
5 ปี โอ้โห
บ่ทันได้แกะจักเที่ยอยู่
ยังไม่เคยแกะ เลยนะครับ ยังไม่เคยรื้อกระถางนะครับ
ไม่รื้อไม่รื้อ
5 ปีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยดูนะครับกอใหญ่ใบหนาใบสวยมากๆเลยแล้วดูกอนะครับ นี่เลยดูกอ นี่กอใหญ่มากๆครับนี่
อืม
ดูท่านผู้ชมเห็นไหมใบที่แตกออกมาเป็นสีชมพูนะครับหน่อใบที่แตกมาใหม่
มันแก่จัด
เนี่ยดูกอใหญ่มากๆนี่ครับ
กำลังขึ้นอีกเนาะ
นี่ท่านผู้ชม เนี่ยกอใหญ่มากเลยนะครับ มีหลายหน่อมากครับแน่นด้วยหัว
นอกำลังขึ้น
นะครับ หัวแน่นกระถางเลยนะครับ ท่านผู้ชม แล้วตอนนี้สังเกตนะครับ ใบฮกหลงกระถางนี้ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันอาจจะออกเหลืองมาบ้าง ก็เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้ฤดูกาลที่แบบว่าฮกหลงเริ่มลงหัวแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมันจะหมดฝนแล้ว จะหมดฝนแล้ว แล้วคราวนี้ฮกหลงบางส่วนนะครับถ้าเราให้น้ำน้อยไป หรือว่าอากาศที่เริ่มเย็นแล้วเนี่ย ใบก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แหละนะครับ คือใบที่จะลงหัวหัวก็จะแก่ นะครับ ถ้าเราบำรุง
แต่ให้น้ำตลอดไม่ลงหัวเนาะ
อีก นะครับ ครับ ถ้าให้น้ำตลอดเนี่ยมันก็จะสวยนะครับ
บ่ลงหัว
ครับ อันนี้ก็คือทางเจ้าของก็ต้องการ เอาขยายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปล่อยให้ลงหัวเลยนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถนำมาขยายพันธุ์ได้นะครับกอใหญ่มากๆนะครับ
แต่ว่ากระถางนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีสองสายพันธุ์หรือเปล่าถามผู้รู้
ครับนี่
นี่แหละ
อีกอย่างหนึ่งนะครับได้เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ปีก
คือฮกหลงนะครับฮกหลงปกติแล้วจะมี9สายพันธุ์ใช่ไหมครับที่เรารู้ๆกันอยู่
เมีย
แต่ในกระถางนี้สังเกตท่านผู้ชม
ปีกนี่
อันนี้
เนาะ
ปีกนะครับเห็นไหมครับ ใบหนึ่งเนี่ยจะแบบสั้นๆนะครับ
นี่อันนึงหูยาว
อีกอันหนึ่งจะยาวมากครับ หูใบเนี่ยครับ สวยนะครับนี่
เหมือนว่ามันมีสองพันอยู่ในนี้แหละ
เหมือนมี 2 พันอยู่ในกอเดียวกันนะครับนี่
เพราะตอนที่มันสวยจัดๆมันจะเป็นแดงมันเหมือนคนละสีเขียวนี่
ใช่ แดงครับ
หู
นี่หูครับ นี่สวยนะครับ
หูสูงกับหูต่ำ
ครับ
เนี่ยหู มัน
หูสั้นกับหูยาวครับ
หูสั้นกับหูยาว
ครับ แล้วโคนนี่ก็เป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมอันนี้โคนขาวครับ
ขาว
เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ใบที่หูยาวเนี่ยโคนจะขาว ส่วนใบที่หูสั้นเนี่ยโคนจะออกเขียว
เขียว
นะครับ น่าจะมีสองนะครับในกอเดียวนี้นะครับ
อืม
อันนี้นะครับ
แมนคนละอันแน่นอนเลย
ราคาขายอยู่เท่าไหร่ครับแม่ค้า
15,000
15,000นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม 15,000นะครับ ราคาขายนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อ ได้เลยนะครับ ทางช่องก๊อกก๊อกนิวหรือติดต่อน้องเลยก็ได้เบอร์อะไรครับ
063
063
419
419
8942
8942 นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ
063 419 8942
ครับผมติดต่อได้นะครับ หรือว่าติดต่อก๊อกก๊อกนิวก็ได้นะครับ 0968166979 นะครับ ราคานี้ส่งรวมส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็คือ
โหลดตู้
ต้นไม้จะไม่ช้ำนะครับ โหลดตู้นะครับ โหลดตู้ไปรษณีย์นะครับ ส่งถึงบ้านเลยนะครับ จะได้ไปในสภาพแบบนี้เลยนะครับ
โหลดตู้ไม่มีของทับเลยตู้เดียวเพียว
ครับ ตู้เดียวเพียวๆนะครับ ส่งนะครับ คือราคารวมส่งแล้วนะครับ 15,000 บาทนะครับ ท่านผู้ชม ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ส่งทั่วประเทศ ถ้ารับไปแล้วนะครับ เราต้องการขยายหรือเนี่ยรับรองได้หัวเยอะแน่นอนนะครับ แน่นแน่นแน่นกระถางเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่รื้อกระถางเราไปเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้นะครับ
มันจะออกหัวยาวไปอีก
ไปเปลี่ยนลงกระถางสวยๆแล้วก็จะมีพื้นที่ให้สำหรับฮกหลงนะครับ แต่กอเพิ่มขึ้นมาอีกได้นะครับ อันนี้นะครับเราสามารถจัดการได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจ ติดต่อได้เลยนะครับในกระถางใหญ่ๆสวยๆนะครับ 15,000 บาทนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ